หวาน พอเราไปสมัครงาน HR บริษัทใหม่สามารถโทรหา HR บริษัทเดิมได้ไหมคะแล้วก็บอกว่าเราหัวหมอเขาทำได้ไหมน้องว่าเขาทำได้ปะ
คิดว่าทำได้ถ้าเกิดว่าเรามี หนังสือให้ความยินยอมก่อนพนักงานเริ่มงานเขียนชัดเจนว่าเราขอข้อมูลแล้วก็ขอเปิดเผยข้อมูลกับบุคคลภายนอกเพื่อวัตถุประสงค์อะไรค่ะเพราะว่าถือว่าได้ให้ความยินยอมแล้วแต่ว่าถ้าไม่มีก็ต้องอาศัยอย่างอื่นประกอบคือหมายถึงว่าอาจจะต้องดูเหตุจำเป็นอย่างอื่นที่ยกเว้นตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเพื่อความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าแบบเพื่อดำเนินคดีก็ควรจะต้องมีหมายศาลมาเพื่อความชัดเจน
อืม
อืม
คือถ้าความเห็นพี่อะจากคำถามเนี้ยว่าถ้าเราไปสมัครงานบริษัทใหม่สามารถโทร recheck ประวัติเราได้ไหมว่าลูกจ้างคนนี้หัวหมอไหม ถ้าเอาแค่ควรไม่ควรก่อนนะ
อืม
พี่มองว่าไม่ควรทำ
อืม
เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงเรื่อง PDPA เนี่ยโดยปกติเนี่ยบริษัทบางส่วนอะการขออนุญาตในการใช้ข้อมูลลูกจ้างตามฐานกฎหมายมันก็จะขอไว้เพื่อส่งประกันสังคมเพื่อปฏิบัติตามกฎหมายแต่มันไม่ได้ขอเพื่อให้ข้อมูลลูกจ้างกับบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจบริษัท ซึ่งถ้าไม่ได้ขอเลยแล้ว HR บริษัทเก่าเนี่ยไม่เคยขอไว้เลยแล้วไปให้ข้อมูลกับบริษัท ใหม่แบบนั้นน่ะ HR บริษัทเก่ามีสิทธิ์เพลี่ยงพล้ำที่จะถูกลงโทษตามกฎหมาย PDPA
อืม
เว้นแต่เขาขอนะคะอันนั้นถ้าถามพี่ว่าเขาทำได้ไหมต้องไปดูว่าเขาขอความยินยอมไว้ไหมซึ่งโดยปกติอะถ้าเขาขอไว้ขนาดนั้นว่าเขามีสิทธิ์เอาข้อมูลเราไปใช้ประกอบการทำงานรวมถึงให้ข้อมูลกับบริษัทอื่นๆที่จะจ้างเราหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเขาไม่ได้เขียนไว้นะคะถ้าเกิดว่าเขาทำน้องลองไปเช็คก่อนว่าให้ความยินยอมไหมถ้าไม่ให้ความยินยอมน้องก็สามารถฟ้องได้เหมือนกันทีเนี้ยอธิบายในมุมของ HR บ้าง ในมุมของ HR พี่มองว่าการเช็คประวัติพนักงานอะมันเป็นเรื่องจำเป็นนะ
อืม
มันเป็นเรื่องจำเป็นในเรื่องของประวัติอาชญากรรมแต่ถ้าคุณจะไปเช็คเขาว่าหัวหมอหรือเปล่าคุณต้องนิยามคำว่าหัวหมออ่ะบางทีการที่พนักงานเขาแค่ใช้สิทธิ์ของเขาเช่นนายจ้างเก่าเขาอาจจะทำไม่ถูกกฎหมายก็ได้เขาใช้สิทธิ์ของเขามันไม่ได้เป็นเรื่องของการหัวหมอนะคะนายจ้างเนี่ยสามารถทำให้ถูกได้หลายๆคนก็มีมาบางคนมาว่าพี่ด้วยนะว่าลองเปิดบริษัทเองไหม
เปิดแล้ว
เปิดอยู่ค่ะ <laughs> เปิดอยู่ค่ะไม่ได้บอกว่าวันๆนั่งเล่น TikTok นะ คือเปิดอยู่แล้วมันทำตามกฎหมายถามว่าทำได้ไหม มันยากแหละเนาะ
อืม
หวานไม่ว่าจะเรื่องของค่าล่วงเวลาหรืออะไรก็ตามมันยากที่จะเป็นไปตามกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้มากพอแบ่งประเภทให้ถูกต้อง มันสามารถทำให้มันสอดคล้องกับกฎหมายมากที่สุดได้นะคะอันไหนที่มันสอดคล้องยากจริงๆกับธุรกิจเราอ่ะมันก็สามารถบริหารความพึงพอใจไม่ให้เกิดการฟ้องร้องระหว่างกันมันก็ทำได้ดังนั้นถ้าเกิดจะลดความกลัวของเราหรือลดความกังวลเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยการที่ เราเนี่ยจะต้องรู้ข้อกฎหมายให้มากนะคะแล้วก็บริหารการจ้างงานของเราแต่อย่างหัวข้อนี้ถามเรื่อง PDPA พี่ก็แนะนำนะคะในมุมที่แนะนำ HR นะ HR บริษัทเก่าก็ไม่ควรให้ข้อมูลอย่างนั้นอย่างมากถ้าเกิดจะให้ข้อมูลก็บอกว่าน้องเขาได้ออกไปแล้วหนังสือรับรองการทำงานให้ละเรื่องประวัติเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องไปซักไซ้ไล่เรียงกันเองนะ ไม่ควรบอกเพื่อก่อนที่จะไป save คนอื่นนะคะ save ตัวเอง first เลย ก่อนที่จะไป save บริษัทใหม่เขาช่วย save ตัวเองด้วย อันนี้พี่เตือน HR ไว้ ส่วนลูกจ้างถ้าเกิดว่าไม่เคยให้ความยินยอมไว้ แล้ววันหนึ่งไปเจอ HR บริษัทเก่าโป๊ะแต่โทรไปแบบเมาส์มอยว่า น้องคนนี้อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดี มันอาจจะไม่ได้แค่เข้า PDPA อย่างเดียวนะ มันอาจจะเข้าในเรื่องของการหมิ่นประมาทได้ด้วย อันนี้ก็ฝากไว้ทั้งนายจ้างลูกจ้างนะคะ